เพียงอีลัน
ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้อย่าไปนั่งกันเด้อบักเท่าหัวล้านโอ้ย รบกวนสมาธิน้องดีแท้ให้น้องเล็กก็ได้เออตามหน้าที่เข้าใจว่าพอหมอลำมูเข้าใจน้อยเนาะโอ้ยผัวผู้ใดนอกไปเบิ่งเอา ให้น้องเรียนก่อน
คนบ่มีเมียตัว
นะ
คนบ่มีเมีย
เออ
คือคนมีเมียบ่อยากปัดบ่มายุ่งไป
บ่เป็นหยังดอกได้เด้อเออบายก็ขอบายนะคะ เดี๋ยวตลกเสียงอีอันตลกอันหมอลำมันสิบ่ย่างเด้ออายอนุรักษ์ซอยกันโอดไว้โอดใจคมใจไว้เด้ออายเด้อ
บ่ตายง่ายหรอก
พอ พออยู่ดูดอกเนาะเออบ่ตายกันได้เนาะ โอเคยิ้มอยู่ห้าหัวมึงเอ้ยว่าสิบ่ตายที่บ้าเรากูกูเล่นกูก็ไม่ได้เล่นดีเว้ยล่ะ เป้าอยู่หันเลยใต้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 
เรามาเตยเตยมันขึ้นรถแกงมาเอาพ่อกับพระเอก
ฮะ อ่ะพ่อเขาเองอ่ะ
พระเอกเรื่องนี้นั่น
ผลหมอกผลงานเนี่ย
ขอผู้กองสู่ตวง ก็บุญงานจริงงานเสร็จ
ขอฝากตัวพระเอก
พระเอกเพียงอีนั่น
ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้อย่าไปนั่งกันเด้อบักเท่าหัวล้านโอ้ย รบกวนสมาธิน้องดีแท้ให้น้องเล็กก็ได้เด้อตามหน้าที่เข้าใจว่าบ่หมอลำมูเข้าใจน้อยเนาะโอ้ยผัวผู้ใดนอกไปเบิ่งเอา ให้น้องเรียนไป
คน คนมูมีเมียตัว
นะ
คนมูมีเมีย
เออ
คือคนมีเมียบ่อยากปัดบ่มายุ่งไป
ฮะ บ่เป็นหยังดอกได้เด้อเออบายก็ขอบายเถอะค่ะ เดี๋ยวตลกเสียงอีอันตลกอันหมอลำมันสิบ่ย่างเด้ออายอนุรักษ์ซอยกันโอดไว้โอดใจคมใจไว้เด้ออายเด้อ
บ่ตายง่ายหรอก
พอ พออยู่ดูดอกเนาะเออบ่ตายดอกเนาะอายเนาะ โอเคยิ้มอยู่ห้าขวบมึงเอ้ยว่าสิบ่ตายผีบ้าหรอกกูกูเล่นกูก็ไม่ได้เล่นดีไว้ล่ะ เป้าอยู่หันเลยใต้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 
เรามาเตยเตยมันขึ้นรถแกงมาเอาพ่อกับพระเอก
ฮะ อ่ะพ่อกับพระเอกอ่ะ
พระเอกเล็กอีนั่น
จ้า
สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการครูเนาว์ เล่าทุกเรื่องครับ วันนี้ก็จะหยิบยกประเด็นเรื่องของ เขาเรียกว่าคนเมาหรือคนขี้เหล้ามาแซวหน้าเวทีนะครับ เราก็จะเห็นปีนี้เป็นกระแส เป็นกระแสที่ เกิดบ่อยมากเหลือเกินที่ประเภทคนขี้เหล้าเมา แล้วก็มาสั่งให้เต้ยเต้ยเต้ย นะครับ ที่ผมไปเจอด้วยตนเองก็อย่างเช่น ของหมอลำเสียงวิหคนี่ก็เจอ เจอทุกคณะนะครับ ล่าสุดนี่ผมก็ไปดู เพื่อนอยู่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ก็ชวนผมไปคืนวันที่สาม คืนวันที่สาม พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่แหละ ผมก็ได้ไป งานบุญบั้งไฟวัดโพสีบ้านไผ่ ตำบลกลางใหญ่อำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานี วันนั้นก็เป็นการแสดงของคณะเสียงอีสานนกน้อยอุไรพรนะครับ บัตรการกุศล แปดสิบ บาท ก็เป็นบุญบั้งไฟประเพณี ซึ่งประเพณีบุญบั้งไฟนี่ทางอีสานใต้ก็จะมีการจ้างหมอลำ ส่วนทางอีสานตอนเหนือของเรานี่ก็จะไม่ค่อยมีการจ้างหมอลำกันเท่าไหร่นะครับ ชั้นหมอลำก็จะไปกองอยู่ทางอีสานใต้กันเยอะแยะมากมาย ในงานวันนั้นผมก็ได้ไปชมตัวช่วงตลกเนี่ย ผมก็มุมกล้องของผมอยู่ด้านข้างพอดี อยู่ใกล้คุณปอยฝ้ายนั่นแหละ ก็ได้ยินขี้เหล้าอยู่สองสามคนมาสั่ง โดยเฉพาะคนที่ถือขวดน้ำเต้ยเต้ยเต้ยแบบนั้นนะครับ พูดแล้วพูดอีก พูดกวนอยู่อย่างนั้นแหละตลอดการแสดงครับ พูดโดยคำเดียวก็เต้ยเต้ยเต้ย นั่นก็คือสั่งให้หมอลำเต้ยอย่างเดียว ไม่อยากให้มีการแสดงตลก ก็บทบาทตอนนี้ก็ถึงคุณปอยฝ้ายนี่แหละครับ ตลกหมายเลขหนึ่งของเสียงอีสาน ผู้มี ชื่อเสียงลือกระชอน ถ้าปอยฝ้ายออกมาในสมัยก่อนนี่ ถ้าปอยฝ้ายไม่ใช่ยงนี่นะ ออกมาสมัยก่อนนี่ก็โอ้โห คนหัวเราะกันขึ้นเกรง คุณปอยฝ้ายอุไรพรก็จัดการซะนะครับ ด้วยการเบรก เบรกคนที่มาสั่งให้เต้ย ด้วยการเอามือไปลูบหัว แล้วก็บอกว่า ตามที่คลิปนี่แหละครับ ก็บอกตามคลิปนี่เลยให้ไปนั่งเสียก่อน มันจะทำให้อนุรักษ์วัฒนธรรมการแสดงตลกมันหายไป ซึ่งระยะหลังๆนี้เราจะเห็นว่าวัฒนธรรมของ การแสดงหมอลำนี่มีการกลืนกินวัฒนธรรมกันเยอะ ในสมัยก่อนนี่หมอลำกลอน หมอลำเรื่องต่อกร หมอลำพื้น หมอลำใส่แคน จะไม่มีเครื่องดนตรีไม่มีอะไรนะครับ ต่อมาก็พัฒนาเป็นหมอลำซิ่ง เสียงกลองเสียงอะไรมันก็กลบเสียงพิณเสียงแคนกันหมด ทำให้ความมนต์ขลังของความเป็นหมอลำมันไม่เหลืออยู่ มาดูหมอลำหมู่วงใหญ่หมอลำคณะวงใหญ่แต่ก่อนนี่เขาเรียกว่าลอมลำตาม ลำตามพื้น แล้วก็ลำตาม เอ่อ เขาเรียกว่าทำห้างทำร้านเอาไว้ทำเหมือนบ้านเนี่ยนะครับ ยกพื้นสูงเอาไว้เอาไว้แล้วก็ให้ชาวบ้านชาวเมืองชาวหมอลำไปเรียนแสดง ต่อมาก็มีการพัฒนานะครับ เป็นเวทีถอดประกอบได้ภายในวันเดียว นะครับ ก็เป็นเวทีเขาเรียกใช้ไม้อัดใช้โครงเหล็กนะครับ ประกอบได้ภายในวันเดียว ก็ระบบแสงสีเสียงไฟ โอ้โห แข่งขันกันซะยกใหญ่นะครับ การวัฒนธรรมการดูหมอลำก็เปลี่ยนไปในสมัยก่อนนี่คนเรากว่าจะกินเหล้าเมาสุราได้ก็ต้องมีการไปทำเหล้าสาโทไปทำเหล้าต้มเหล้าเถื่อนเหล้าอะไร ส่วนเหล้าภาษีเหล้าถูกกฎหมายนี่ก็จะเอ่อเอ่อคนละห้าบาทหกบาทใส่ผมเป็นเด็กนะครับ ปัจจุบันนี้ก็เป็นร้อยบาทแล้วฉะนั้นก็ คนเมาสมัยก่อนมันจะไม่เยอะเท่ากับคนปัจจุบัน นะครับคนปัจจุบันนี่คนเมาก็เยอะ นะครับเพื่อประเพณีบุญบั้งไฟอย่างนี้ประชาชนพลเมืองของเรานี่ก็หอบ ลูกหอบหลานมาจากต่างจังหวัดมาจากกรุงเทพขึ้นมาเทศกาลบุญบั้งไฟบุญบ้านของตนเองนะครับ ก็เมื่อมาแล้วก็เขาเรียกว่าอวดเหล้าอวดเบียร์อวดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กันนะครับ เเสือบ้างสิงบ้างอะไรบ้างนะครับเป็นลังๆมาใครมีกี่ลังใครหมดกี่ลังก็อวดกันใครกินหงใครกินรีเจนซี่อะไรก็ว่าไปใครกินเหล้าขาวก็ว่ากันไป คนเมามันเยอะขึ้นเพราะว่าเออคนทุกวันนี้มันหาซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มากขึ้นเร็วขึ้น เมื่อมีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มากขึ้นก็คนเมาก็มากขึ้น เมื่อเมามากขึ้นก็อยู่ที่การจัดการแล้วครับอย่างเช่นคณะขวัญใจแฟนแมนจักรพันธ์นี่โอ้โหใส่ชุดอปพรขึ้นไปบนเวทีหมอลำเลย นะครับไปสั่งให้หยุดนะฮะไปสั่งให้หยุด การแสดงตลกแล้วบอกเต้ยเต้ยเต้ยอย่างเดียวนี่นะนี่ในภาพคุณปอยฝ้ายก็เอามือไปลูบหัว นะครับเอามือไปลูบหัวบอกว่าไปนั่งอยู่เฉยๆนะอย่ามากวนทำให้สมาธิเขาเสียนะครับที่จริงแล้วน่าจะมีอปพรหรือเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย มาดูแลความสงบภายหน้าเวทีมันทำให้อรรถรสมันทำให้อรรถรสในการฟังตลกเนี่ยมันเสียไป นะครับคนเราคนเป็นร้อยเป็นพันมานั่งหลายร้อยหลายพันมานั่งฟังหมอลำแต่ทำให้คนสองคนเนี่ยมาทำกวนสมาธิ ทำให้หมอลำเขาเสียสมาธิในการทำงานคนดูหมอลำมันก็อดหมดอรรถรสไปทุกคนก็ซื้อแปดสิบบาทมาเท่ากันนั่นแหละแต่ทำให้คนสองคนนี่หลายหมู่บ้านอาจจะไปตีไปชกไปต่อยกันหน้าเวทีคนไม่กี่คนคนไม่กี่คนนะครับทำลายความสงบสุขของคนเป็นหลายพันคนนี่ นี่เจ้าหน้าที่อปพรเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่สหเจ้าที่รักษาความสงบจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องมีนะครับที่จะต้องมีเพื่อที่จะมาดูแลความสงบให้พี่น้องประชาชนเขาได้ ชมการแสดงได้อย่างเรียบร้อยไปแต่ในเวทีวันนั้นก็ไม่มีนะครับเนื่องจากอาจจะไปเฝ้าประตูเก็บบัตรเก็บอะไรกันเยอะ นะครับผมก็เห็นนะครับไปเฝ้าบัตรเฝ้าอะไรกันเยอะหน้าประตูนี่ก็ หน้าเวทีหมอลำไม่มีนะครับไม่มีใครมาจัดการเรื่องนี้ให้เรียบร้อยแต่ก็ดีอย่างหนึ่งก็คือหมู่บ้านนี้นะครับไม่มีการชกกันเหมือนหลายหมู่บ้านที่เราไปชมมา วันนั้นผมก็อยู่จนสว่างนะครับก็อยู่จนสว่างเพราะทำการดูหมอลำของชาวอุบลก็เป็นระเบียบเรียบร้อยคนที่จะมาเต้นหน้าเวทีก็น้อยน้อยนะครับไม่เหมือนทางอุดรธานีเราทางอุดรธานีในใจกลางเมืองนี่โอ้โหใจกลางเมืองนี่โอ้โห นะครับเต้นพรึบๆแต่ว่าจะไปกวนหมอลำแบบนี้ไม่มีนะครับแต่กวนหมอลำหน้าเวทีให้เสียสมาธิแบบนี้ไม่มี ก็จะมีรอบนอกหน่อยนะครับตามหมู่บ้านถ้างานประเพณีก็เขาเรียกว่าคนหลายเขาเรียกว่าคนหลายไอ้ คนหลายประเภทนะครับมาฟังนะครับส่วนในเมืองนี่ก็เขาก็ดูกันแบบดูหมอลำคล้ายกับเต้นในผับในอะไรเนี่ยเขาก็ ดูสเต็ปนะครับหมอลำใหญ่เขามีการ วางแผนการร้องการรำการแสดงมาเรียบร้อยตลอดเขาเรียกว่าซอดแจ้งโคโลเนี่ยเขามีการวางแผนการแสดงมาหมดแล้วนะครับเราจะไปเปลี่ยนแปลงอะไรจะไปสั่งเอาเหมือนหมอลำซิ่งจะไปสั่งเอาเหมือนคาราโอเกะมันก็ไม่ได้ฉะนั้นคนพวกขี้เหล้านี่ก็ส่วนมากเมาแล้วก็จะไม่รักษามารยาท มันก็อยู่ที่ประชาชนพลเมืองบ้านเรานะครับจะจัดคนไปดูนะครับก็จะไปกวนหมอลำเขาบางคนก็ไปดึงบางคนก็ไปจับไม้จับมืออยู่อย่างนั้นแหละนะครับเออบางคนก็เอาแบงค์ยี่สิบไปล่อเขาเวลาหมอลำเขาจะจับเอาก็ถอนแบงค์ยี่สิบออกไม่ให้เขาเลยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าไปก่อกวนหมอลำอยู่อย่างนั้นแหละสนุกแต่ตนเองแต่เพื่อนบ้านเขาไม่สนุก เพื่อนบ้านคนที่นั่งชมเขาไม่สนุกด้วยนะครับตัวเองสนุกอยู่คนเดียวนั่นแหละเต้ยเต้ยเต้ยอยู่คนเดียวเลยคุณปอยฝ้ายก็ลูบหัวจัดการเอาซะให้เรียบร้อยนะครับกลับไปนั่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่เขาเรียกว่าคุณปอยฝ้ายตลกหมายเลขหนึ่งนี่เขาก็มีวิธีการจัดการนะครับมีวิธีการจัดการแล้วก็เขาเรียกว่าตบหัวแล้วลูบหลังเอาให้คนที่มานั่งมากวนอยู่หน้าเวทีกลับไปนั่งให้ได้นะครับก็ถือว่าเป็น มุกเป็นมุกมุกหนึ่งนะครับที่คุณปอยฝ้ายมาลัยพรปล่อยออกมาในวันนั้น ผมก็เห็นแล้วผมก็ยังหัวเราะตลกเลยผมก็ยืนอยู่ข้างๆนี่ครับนี่คลิปนี้ผมถ่ายมาเองนะครับผมก็ยืนอยู่ข้างๆนี่แหละ นะครับก็เห็น เหตุการณ์ทั้งหมดก็ ดีนะครับเหตุการณ์ในวันนั้นก็ไม่มีอะไรไม่มีการชกไม่มีการต่อยไม่มีการอะไรแต่ว่าเรื่องเมาเนี่ยโอ้โหขากล้องผมนี่นะครับชนแล้วชนอีกนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดานั่นแหละเพราะว่ายังไงชาวบ้านเขามาดูหมอร้องหมอลำเขาก็ มาก็สนุกสนานครื้นเครงกันอยู่แล้วนะครับเราก็ต้องทำใจละลักษณะคุณประเพณีอย่างนั้นผมตามไปนะครับเนื่องจากมีเพื่อนอยู่จังหวัดอุบลราชธานีบอกว่ามอหน่อยครูมาดูหมอลำด้วยกันเพราะว่าเสียงอีสานเข้ามาแสดงที่อุบลราชธานี นะครับผมก็ไปดูตอนแรกว่าจะไปตั้งแต่วันที่สองนะครับวันที่สองวันที่สามวันที่สี่วันที่ห้าปรากฏว่ามีเหตุการณ์เอ่อเร่งด่วนนะครับก็ไม่สามารถเดินทางวันที่สองได้ก็ไปวันที่สามไปก็ไปถึงประมาณสองทุ่มกว่าๆก็ เข้าไปชมการแสดงพอดีนะครับเสียงอีสานนกน้อยอุไรพรปีนี้ก็มีน้องไดมอนด์มีคุณไปฝ้ายอุไรพรแล้วก็มีน้องพิชซ่านะครับศิลปินใหม่ศิลปินเก่ากลับขึ้นสู่เวทีเสียงอีสานทำให้เสียงอีสานปีนี้ก็ทำให้เรตติ้งการคนอยากชมมากยิ่งขึ้นนะครับมีคิวงานมีอะไรเยอะมากขึ้นเสียงอีสานในปีนี้ ฉะนั้นแล้วก็ดีใจกับเสียงอีสานนะครับที่คุณปอยฝ้ายกลับมาขึ้นเวทีอีกครั้งมาทำให้เสียงอีสานกระชุ่มกระชวยกระฉับกระเฉงมากยิ่งขึ้น ผมหยิบเอาเรื่องนี้มาพูดมาคุยมาเจรจากันก็คือคุณปอยฝ้ายสามารถจัดการ ให้คนที่มาสั่งเต้ยเต้ยเต้ยนี่ไป หยุดแล้วก็ไปสงบไปนั่งได้นะครับก็ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณให้ทุกท่านจงมั่งมีสีสุขกินใหญ่บกใหญ่จกใหญ่ลงใหญ่เขินเป็นหาดใหญ่ขาดเป็นว่างใช่ถือพว่างใช่มั่งขลังเงินคำเจียวจะได้ขาดเขินทงหงใสดังทองในเบาเงินทองและเขาเต็มกระเป๋าอึงตึงนอนหลับไปได้เงินพันนอนฝันได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนยางเกียงแขนได้เงินล้านหลายล้านหลายล้านมันมีสุขทุกคนสวัสดีครับ
วันนี้ขอฝากตัวพระเอก
พระเอกเปียกอีลัน
ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้อย่าไปนั่งก็เด้อบักเท่าหัวล้านโอ้ย มากวนสมาธิน้องดีแท้ให้น้องเล่นก็ได้เด้อตามหน้าที่เข้าใจว่าบ่หมอลำหมูเข้าใจน้อยน้องโอ้ยหัวผู้ใดน้องไปเบิ่งเอา ให้น้องเล่นไป
โอ้ย คนมูมีเมียตัว
นะ
คนมูมีเมีย
เออ
เป็นคนมีเมียบ่อยากปัดบ่มายุ่งไป
ครับ บ่เป็นหยังดอกได้เด้อเออบายก็ขอบายเถอะค่ะ
อืม
เดี๋ยวตลกเสียงอีอันตลกอันหมอลำมันสิบ่ยั่งเด้ออายอนุรักษ์ซอยกันโอดไว้โอดใจคมใจไว้เด้ออายเด้อ
อืมบ่ตายง่ายหรอก
พอ พออยู่อยู่ดอกเนาะเออบ่ตายดอกเนาะอายเนาะ โอเคยิ้มอยู่ห้าขวบมึงเอ้ยว่าสิบ่ซาผีบ้าหรอกกูกูเล่นกูก็ไม่ได้เล่นดีไว้ล่ะ เป้าอยู่หั่นแหละใต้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 
เรามักเตย
นะ